พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกฐานเนาะที่เขามาหับส้ม สองน้องคำนำโซกมันเฮากะสิให้เด็กๆ มาแต่หาหน่อไม้อะไรเนาะยังบ่ได้ไปฮอดไซดอก สบายดีป่ะลูกเนี่ยลูก
สบายดีป่าลุง
อ้าวเครือมันนี่ยังคือสิยาวแล้วนะ แม่นบ่ เฮาก็สิได้พากันเมื่อแหละเนาะ นี่เด้นี่ร้อยนี่นี่ ซื้อเผินคุดมัน ขุดมันเทียน ขุดบังดูสีได้อีบ่
ขับได้
แม่นบ่ร้อยขุดตรงๆลงหน่อยได้แบบขุดอันนั้นน่ะ
เบิ้งกี่มันขับแล้วเนาะ
เออแม่นแล้วนะเครือมันลงแบบ ขุดออกกว้างๆร้อย เด็กๆเพิ่นจะกินมันเพิ่นขุดมันพี่น้องเอ้ย
เบิ้งกี่อยู่เพิ่งพูดดู
ได้อยู่ มันเลิกบ่ น้องบิวขุดมันพี่น้องเอ้ย น้องบิวกับน้องกิกกี้
เออไปเห็นนะ
เห็นแต่เขาเจ้าขุดเนาะเป็นลำออกมาเลยเดี๋ยวได้ร้อย ลำซื่อๆเลย
นี่มันอยู่นี่ เออ มันสิขุดนะ ขุดมาทางนี้ เดี๋ยว
ระวังเสียมถือกันเด้อ ได้อยู่ถึงอยู่บ่ หัวบักใหญ่เนาะขาวๆนะ สองคนจะเป็นขุดมันอยากสิได้กินหรือบ่เลยเนาะ อันนี้บ่ตัวอยากมันเทียนนี่
โดย
แน่
ยังอยู่กี่
ยังบ่ เอาไว้เอาแม่มือน่ะลอย ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หัวมันนะ ให้ได้นะเอามาดู สับมัน ย่างเลาะเมื่อก่อน ค่ำแล้วเนาะ เฮาก็สิพาพี่น้องเลาะเมือ เมือเฮือนพอแหละกับบ่ไกลปานใดเนาะ ลักหนึ่งได้บ่จัก สู่เฮาเข้ามา เลิกบ่จักตัวนี้นะ พุ่นจักมือให้จังไปขุดทางผู้ ทางหน้าซาลอยพุ่นเนาะ มันจังเครือมันใหญ่
เครือมันเที่ยง
แม่น น้องบิวเพิ่นขุดมัน เพิ่นอยากกินมัน แต่จักมื้อเฮาจังสิพาเพิ่นไปขุด พี่น้องเอ้ย เพิ่นกังเทิงเพิ่นก็มาเทื่อหนึ่งแล้ว เพิ่นก็สิได้เมือนำบ่าวตายแล้ว เมือได้ร้อยเมือนะ
3-4 มื้อก็เมือ
โอเค ทอดแม่ใหญ่บ่ หึ
ขับเก้า
แม่นบ่ ถึงแล้ว ถึงอยู่เลย หัวบ่ใหญ่เนาะ จักมื้อหาจัง มื้ออื่นไปบ่ไปขุดมันซะ สิพาไปแต่เช้ามื้ออื่น คันว่าสิอัน เราบ่เคยกินกะ ไป
หอมหน่อย
หัวมันน้อย
สุดไป
เมื่อ แม่ปุ้งสิพาไปขุดมื้ออื่นไปบ่ พากันเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ เออ เสียงรถไถไผเนาะ เก็บผักขะแยงเมือสิแกงหน่อไม้
แม่นเด้อพี่น้อง
งามอะไร
เก็บไปส่ง
งามเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ปะ
ไปมาเบิ่งนำกันปะ ไปไปยังคนเสียมสั่งปลา เสียเผื่อมาเห็ดหน้ามาหนองมาหนาเลยทำแล้วไปยังไว้
ไป ตั้งอย่างเมื่อเนาะกัน สองคนให้แบกเสียม น้องกิกกี้สิเมือบ้านมื้อนี้บ่ น้องบิวเพิ่นม่วนเนาะ บ่อยากกลับฮอดเฮือน ตายแหละน้องบิวเอ้ย บิว บ่อยากกลับบ้านบ่ ตาย จะคือว่าจังสั้น ฮะ เป็นยังจะบ่อยากเมื่อบ้าน พี่ได้เข้าป่าบ่ ม่วนเข้าป่านี่ ม่วนเข้าป่า สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มาฮอดเฮือนเลย มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวนี่เอาเลยละ
แล้วก็สิมาปอกหน่อไม้เด้ ฮะ ปอกหน่อไม้แกงแรงก่อน แพ็คขะแยงกับแม่น้องอันเนยเก็บมาใหม่ๆ
โดย
บ่มีแนวกินเหมือนอาหารบ่เกิด เขาก็ต้องเฮ็ดเกิดเอง <laughs> เข้าป่าหากลับมา เอออันนั้นใส่กะมันล่ะ
กะมาส่ง
หาหน่อไม้กับน้องบิว น้องกิกกี้
ให้น้องอันนึง
แม่จะไหนสิหาล้างถ้วยเนาะมันค่ำแล้วเราก็แกงหน่อไม้กินแต่เว้นเนาะล่ะ
โดย
ไปสิลงวัดนำมาเลย
เฮา
แต่ว่าสิเมื่อบ้านนำแม่
แต่พี่เขาว่าบ่อยู่
อืม
ไปขุดมันมาแต่ยังมา
อืม หน่อไม้ฮักกะ เบิ่งอ่ะ
เขาว่าเชียงอีโรยเลยเดียวต่อ
แม่นบ่อันนี้หน่อไม้ฮักกันมีแต่หน่อไม้เพกหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้โจดเนาะเขาเอิ้นเนาะ หน่อไม้อยู่โคก คือเพิ่นไปนะสอนให้ปลาลุงแพงดูไผเพาะยังไง ฮะ
น้องกิกกี้พ่องูมันมาเกี่ยวขาน้องกิกกี้
เงียบมาดีๆคุณลูกเงียบมา
มันมาเกี่ยวขาน้องกิกกี้น้องกิกกี้ก็ตื่นห้อง
เมื่อกี้ตื่นห้องพุ่น
แม่น้องอเนยแล่นออกมาจากก้นไม้เลย
<laughs>
แม่น้องอเนยก็ตื่นคือกัน
งูปะ
โดย
ตัวใหญ่อยู่
ตัวน้อยๆใช่ไหม
อืม
นิ้วก้อย ตัวดำๆมันมาเกี่ยวขาเหยียบหางมัน
อืม เออ
บ่เห็น
งูจะงูอย่างนั้นหรอ
บ่แม่นงูจุกตัวมันดำบุ
น้องบิวได้สนะเห็นงูตัวคือกันอยู่บ่
เห็นกำลังสิซับหน่อไม้ปลาลูกเห็นงูเลื่อยเข้ามา
แต่ยินแต่เสียงสุเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาก็ ย่างไปทางใหม่อะนะ สุเพิ่นเขาก็ไผ่เฮาบ่ได้เข้านำ
พอสิซับเอาหน่อไม้เป็นหน่อว่ะเห็นเพิ่นเลื่อยออกมาเห็นหางเพิ่นแวะแวะแวะไป
เออ
กำลังสิซับเพิ่น
อืม เพราะว่า พากันห้องกันสนั่นเฮาก็ตกใจและคิดว่างูกัดบ่ ตายแล้วเนาะ มันจะงูอีหยัง ยามพ้นคือว่าอะไรพ้น มันเปื้อนมันอ่ะเนาะงูมันสดเนาะลอย
โดย
มันสดอยู่เทิงอันเอาไผ่ก็ไผ่เพราะมันจังบ่เปียก
โดย
เอาใหม่ก็ได้ พอดีแกงเลย มีแต่ลำน้อยๆ บ่ได้ลงหาหน่อไม้อีกแค่หวยบ่ได้ลงจักเทื่อมื้ออื่นหาคุจิโร่ หาคุจิโร่แถวหวยมื้ออื่นเนาะ
โดย
โดย
จิโร่มันน่ะได้หรอ
มาแล้ว ยายว่าที่ไปขุด
ตัวใหญ่แล้วอยู่ในบ้านตัวใหญ่แล้วเนาะ
อ่ะตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็เอง ที่เราอันหวยทางนี้หรือว่าที่เราเนี่ย
ที่เราน้ำปลาเนี่ย
แล้วไปคุยกับไผเมื่อบ้าน
ไปขุดกับแม่ยาย
เนาะ ยังไงพาไปคุดบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นถามเมื่อพร้อมหน้าเพิ่นพอหน้าเพิ่นกันดิน YouTube คือกันเนาะ ก็ยังสอนกันอยู่กับน้องหนักเพิ่นก็ยังบ่ได้ยังบ่จัก ยังลงคลิปบ่เป็น อยู่แนวใด แล้วถามเมื่อพร้อมหน้าบ่
โดย
ช่องก็คือช่องบ่าวตายเพิ่นก็เล่นใหม่ เฮ็ดไข่บ่ได้ออกบ่กิกิบ่ซอเอา เจ้านาง
บ่
ฮะ
บ่ได้ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งบ่
โดย
ที่จะไปเบิ่งทางออกมานา
บ่ได้เมื่อบ้านแต่หึงแหละ
แม่นบ่หากนมาจักมื้อเลยนะ
อ่า
หากนมาจักมื้อน้องกิกินี่ฮะ ฮอดบ่สองมื้อ
มือเดียวซ้ำ
<laughs> มื้อเดียวซ้ำ
แล้วก็กี้อยู่เลยออกหน้ากับวันนี้อันนี้บ่ได้เมื่อบ้านแล้ว
หากนมาสองมื้อบ่ หากนมาสองมื้อ
จ้าไม่ได้ว่าบ่อยากไปเกิดว่าไปกวดเนี่ยอากาศชื่อว่า
เนาะ หอมเด้กินกับเอามะขามเลยเนาะ
เออเจ้านายก็จะ
แม่
แม่
น้องเฮาก็สมมาพาควรแหละเนาะเฮาก็สิ ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายด
สบายดีป่ะลุ
สวัสดีปาลุง
ง
อืม